สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทัศนฟุตบอลมาฝากกันนะครับ5คู่ครับในคืนวันศุกร์ครับที่3กันยายนนะครับคืน Friday Night นะครับลองมาเริ่มคู่แรกครับบุนเดสลีกาเยอรมันครับฮอฟเฟนไฮม์ครับจะเปิดบ้านพบกับโคโลนนะครับฮอฟเฟนไฮม์กับโคโลนผลงานถือว่าเท่าเทียมกันเลยนะครับผ่านมา5เกมชนะ2เสมอ1แพ้2ด้วยกันทั้งคู่ครับมีอยู่7คะแนนครับแต่เกมของฮอฟเฟนไฮม์เกมในบ้านก็ถือว่ายังไม่ใช่จุดเด่นพวกเขานะครับขณะที่โคโลนก็เก็บคะแนนจากเกมเยือนต่อเนื่องครับดังนั้นมองฮอฟเฟนไฮม์นะแม้ว่าเจ้าถิ่นก็ไม่ได้เปรียบเท่าไหร่ครับมีโอกาสที่จะจบลงด้วยการเสมอกันแบบสนุกครับ2-2นะครับคู่ต่อมาครับก็จะเป็นเกมของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับปารีส FC ครับจะเจอกับทางด้านลอริยองนะครับปารีสเจ้าถิ่นอันดับที่11ครับลอริยองอันดับที่13ผลงานผ่านมา6เกมก็เท่ากันนะครับชนะ2เสมอ1แพ้3นะครับก็ถือว่าสูสีนะครับแต่ปารีสก็เก็บแต้มในบ้านได้เป็นส่วนใหญ่นะครับพวกเขามีฟอร์มในบ้านที่ค่อนข้างดีครับแล้วก็ส่วนลอริยองนั้นเกมเยือนก็ไม่ค่อยดีนักเกมนี้ก็มองว่าปารีสมีโอกาสที่จะเฉือนเอาชนะลอริยองได้ครับ2-1นะครับคู่ต่อมาไปที่กัลโช่เซเรียอาของอิตาลีนะครับเฮลัสเวโรนาครับทีมอันดับที่17นะครับจะเจอกับซาซูโรครับอันดับที่13นะครับเป็นครึ่งล่างของตารางมาเจอกันนะครับคู่นี้เวโรนานั้นก็ถือว่าผลงานในช่วงล่าสุดครับพวกเขาไม่ชนะใครมา5เกมติดนะครับขณะที่ซาซูโรเพิ่งเปิดบ้านชนะอูดิเนเซ่มา3-1ครับมองว่าเกมนี้ซาซูโรมีความมั่นใจมากกว่าครับพวกเขาแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนก็ไม่น่าจะเสียเปรียบเท่าไหร่นะครับมองว่าซาซูโรในเกมนี้ครับมีโอกาสที่บุกมาชนะเวโรนาได้ครับ1-0ครับคู่ที่4เป็นลาลิกาสเปนครับโอซาซูน่าครับจะเจอกับเกตาเฟ่นะครับโอซาซูน่าอันดับที่13นะครับส่วนเกตาเฟ่อันดับที่8นะครับมีคะแนนห่างกันแค่4คะแนนนะครับซึ่งเกมล่าสุดครับของโอซาซูน่าครับพวกเขาไปแพ้เบติสมา 2-0 และโอซาซูน่าไม่ชนะใครมา3เกมติดครับขณะที่เกตาเฟ่ก็เช่นเดียวกันครับไม่ชนะใครมา3เกมติดเกมล่าสุดเสมอเลบันเต้ 1-1 ตาม head to head แล้วคู่นี้ถือว่าสูสีนะครับดังนั้นเกมนี้มองว่ามีโอกาสจบลงด้วยการเสมอนะครับ1-1ครับคู่สุดท้ายเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับในเกม Friday Night ที่ไวทาตี้สเตเดียมนะครับบอร์นมัธจะเปิดบ้านพบกับฟูลแลมนะครับบอร์นมัธก็ล่าสุดครับพวกเขาผลงานดีครับอันดับที่6ของตารางส่วนฟูลแลมอันดับที่11นะครับปีที่แล้วนั้นเจอกันครับ2ทีมนี้ครับ2เกมเย่าเยือนเนี่ยปรากฏว่าบอร์นมัธเก็บไปได้ถึง4คะแนนนะครับเล่นบ้านฟูลแลมเสมอ 2-2 เล่นบ้านบอร์นมัธบอร์นมัธชนะ 1-0 ครับและ3เกมหลังสุดที่บอร์นมัธเล่นในบ้านเจอกับฟูลแลมเนี่ยบอร์นมัธชนะตลอดนะครับดังนั้นเกมนี้ก็มองว่าจะเป็นอีกครั้งที่บอร์นมัธน่าจะย้ำแค้นครับเอาชนะฟูลแลมได้2-1ครับและนี่ก็เป็นทัศนฟุตบอลครับของคืนวันศุกร์นี้ครับ